สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่างโต้งแล้วนะครับ วันนี้จะพามาดูวิธีการ ตรวจเช็คนะครับ แก้ไขระบบ เครื่องโทรศัพท์นะครับ ใช้งานไม่ได้นะครับ อันนี้ นี่ครับนี่ กดปุ่มอะไรไม่ได้เลยนะครับนี่ ครับก่อนอื่นเราจะไปเช็คที่ตัว ต้นทางคือสัญญาณนะครับ ว่ามันมาที่เครื่องไหม แต่การนี้ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นที่ตัวเครื่องนะครับ นี่ครับ ปกติจะกดปุ่ม โฟนเนี่ยมันจะขึ้นนะครับเนี่ย มันจะเป็นเสียงคล้ายๆเราเปิดลำโพงโทรศัพท์มือถือครับ เนี่ย อันนี้กดไม่ได้เลยครับ แต่ชาร์จปกตินะครับ ไฟชาร์จปกติอยู่ ครับก่อนอื่น นี่ครับจะพามาดูเช็คบล็อกตัวนี้นะครับ บล็อกตัวนี้แกะนะครับบีบ แล้วก็แกะออกมานะครับมันจะมีสายเส้นเล็กๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็นพ่วงเบอร์นะครับ เพราะว่ารับแจ้งมาใช้ไม่ได้ทั้งสองเครื่องเป็นพ่วงออกไปนะครับ เครื่องหนึ่ง นี่ครับ ผมจะเช็คโดยใช้มิเตอร์นะครับนี่มิเตอร์ นี่นะครับผม ก็จะตั้งไปที่ DC โวลต์นะครับ เพราะว่า แรงดันไฟเนี่ยเป็น DC นะครับ ระหว่าง 45-50 โวลต์นะครับถือว่า โทรศัพท์ใช้ได้ แป๊บนึงครับ นี่ครับ จิ้มไปเลยครับเนี่ยจิ้มตรงที่มีสายโทรศัพท์โตออกนะครับ เหลืองดำเนี่ย ไม่ได้ออกนะครับ ส่วนแดงเขียวออกนะครับนี่สองเส้นเนี่ย นี่ครับ เนี่ยเหลืองนี่ไม่มีออก ไม่มีสัญญาณเข้ามาครับ เนี่ยจิ้มไปเลยครับนี่ ปึ๊บ นะครับ นี่ครับ 45.59 นะครับเนี่ย ขึ้น เนี่ย ก็แสดงว่าโทรศัพท์ต้องใช้ได้แล้วแหละ ก็น่าจะสรุปได้ว่าเป็นที่ตัวเครื่องนะครับเดี๋ยวผมจะลองโทรศัพท์เครื่องใหม่มาเทสให้ดูนะครับ นี่นะครับผมพอดีผมเอาโทรศัพท์ อยู่ข้างๆห้องข้างๆมาเทสดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นดิจิตอลนะครับ เมื่อมีสัญญาณ ไฟเข้านะครับเป็นไฟ DC ป้อนเข้ามานะครับหน้าจอก็จะติดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองเทสดูนะครับ นี่ครับ สัญญาณมาแล้วครับเนี่ย นะครับเดี๋ยวลองโทรดูนะครับ นะครับโทรได้ปกติแล้วนะครับ ครับ ก็สรุปได้ว่าเป็นที่ตัวเครื่องนะครับ เป็นที่ตัวเครื่องตัวนี้ เนี่ยเป็นที่ตัวเครื่องตัวนี้นะครับ ก็หามาเปลี่ยนได้เลยนะครับ อันนี้เห็นว่า เป็นเครื่องแท่นชาร์จเนี่ยโดนน้ำนะครับ ว่า แต่ว่าตอนนี้มันน่าจะแห้งแล้วแหละ อาจจะให้ทำให้บอร์ด เสื่อมชำรุดนะครับ ครับสำหรับ เคสนี้ก็ขอจบ คลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ในการตรวจเช็ค นะครับเนี่ยจิ้มวัดดูนะครับ นี่วัดดูเลย แต่ก่อนจะวัด แนะนำให้ปลดสายตัวนี้ออกก่อนนะครับ เพราะว่าบางทีมันจะมีสัญญาณรบกวน ถ้าในกรณีที่เป็นโทรศัพท์ไร้สายนะครับ ก็แนะนำให้ ปลดสายตัวนี้ออกก่อนนะครับ ปลดออกจากตัวบล็อกก่อน เพื่อที่เราจะได้วัดได้ชัวร์ๆนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ในการตรวจเช็ควัด เครื่องโทรศัพท์ในกรณีที่ใช้งานไม่ได้นะครับ เบื้องต้นโดยใช้มัลติมิเตอร์นะครับผม ก็ หวังว่านะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆช่าง มือใหม่หรือว่าผู้ใช้งานทั่วไปนะครับ ก็ สำหรับท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วก็เปิดกระดิ่งนะครับ กดติดตามแล้วก็เปิดกระดิ่ง เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆของช่องช่างโต้ง Channel นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ